มาครับกับรีวิวงานปั้น BMW Z3 ครับสวยๆ สีบลอนด์หลังคาแดงนะครับรถที่คู่ควรกับการเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่ง คันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มาลุย รับรถมาวันแรกก็ต้องตรวจสอบก่อนเลยครับว่าหลังคาผ้านั้นเปิดได้ปกติไหมผ้าใบมีขาดไหมแล้วก็เปิดฝาท้ายดูครับว่าน้ำรั่วท้ายรถหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเบื้องต้น body สวยแล้วก็การทำงานของหลังคาแล้วก็การเก็บน้ำนั้นไม่มีการรั่วซึมแต่สิ่งหนึ่งที่ขัดใจท่านเจ้าของรถก็คือว่าตัวรถเนี่ยแกว่าดูเตี้ยกว่าปกติขับขึ้นบ้านลงบ้านแล้วขูดใต้ท้องรถตลอดเวลาจากที่ผมยืนดูแล้วเนี่ยผมว่าทรงเขาแปลกๆเพราะว่าเขาเตี้ยแบบผิดปกติหลังเนี่ยอมยางหน้าเนี่ยแตะยางซึ่งพยายามจะก้มดูแล้วเนี่ยดูเหมือนเป็นโช้คเดิมกับสปริงโหลดแต่ก็ไม่ควรจะเตี้ยขนาดนี้ตัวเครื่องสตาร์ทมาครั้งแรกนั้นก็ดูนิ่งดียังไม่เจออาการอะไรแปลกๆเพียงแต่ว่าตอนผมไปทดสอบขับเนี่ยมันจะมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักตรงคอนโซลเรียกว่าสั่นสะเทือนจนน่ารำคาญอารมณ์เหมือนคอนโซลมันจะหลุดออกมาก็อย่ารอช้านำไปตรวจสอบอย่างละเอียดที่ RR Road Runner ลาดพร้าว 80 ก็หลังจากการตรวจสอบนะครับคันนี้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยไม่พบการรั่วซึมไม่เจออาการใดๆทั้งสิ้นก็เลยจัดการล้างหัวฉีดและรีเซ็ตของเหลวไปทั้งหมดในส่วนของช่วงล่างเนี่ยก็จะเจอพวกลูกหมากตัวยาวลูกหมากตัวสั้นปีกนกแล้วก็ยางหุ้มเพลาขาดจัดการแก้ไขไปผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังหมดจานเบรกหน้าจานเบรกหลังบางเกินไปแล้วก็จัดการเปลี่ยนทั้งระบบรวมถึงเปลี่ยนสายไฟเตือนเบรกและรีเซ็ตน้ำมันเบรกใหม่คันนี้นั้นจบไปน่ะเบาๆทั้งสิ้นเพียง 55,650 บาทเท่านั้นเอง ส่วนตัวเครื่องนะครับก็เบาๆทำไปไม่ได้เยอะน้อยมากๆไปหนักที่ช่วงล่างซะหน่อยในส่วนของช่วงล่างนะครับต้องบอกว่าตัวโช้คอัพเนี่ยเสื่อมสภาพนะครับอย่างที่บอกฮะคือคันนี้เนี่ยรถเขาเตี้ยกว่าปกติต่อให้เป็นสปริงโหลดไอบักเนี่ยเขาก็ไม่ควรเตี้ยขนาดนี้แล้วท่านเจ้าของเนี่ยบ่นตลอดครับว่าเวลาขึ้นบ้านลงบ้านเนี่ยท้องขูดตลอดซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ย confirm ครับว่าตัวโช้คอัพนั้นอ่อนแรงแล้วดังนั้นเนี่ยพอเราใส่สปริงโหลดเนี่ยรถก็เลยเตี้ยกว่าที่เขาควรจะเป็นเพราะถ้าเกิดจะเป็นสปริงดีๆสปริงที่ยังมีค่าที่ถูกต้องกับโรงงานอยู่เนี่ยเราใส่สปริงโหลดไปเนี่ยไอบักเขาจะไม่ได้เตี้ยขนาดนั้นครับส่วนบ้านอยู่ประมาณ 25-30 มิล ดังนั้นก็เลยนำโช้คนะครับมาหาพี่อีสต็อปช็อปที่เดิมของเราที่ประจำในการซ่อมโช้คทุกๆรุ่นนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไฟฟ้าหรือว่าไฮดรอลิกส์แล้วก็แอบชี้ว่ามี CL 500นะครับซ่อมโช้คไฮดรอลิกอยู่ รอติดตามชมคลิปเร็วๆนี้แต่วันนี้ในส่วนของ Z3 เนี่ยต้องบอกว่า ความจำเป็นในการซ่อมโช้คคือเราหาโช้คไม่ได้แล้วเราต้องการโช้คที่มันได้ stroke เดิมเพราะว่าปัจจุบันถ้าเกิดไปซื้อในตลาดเนี่ยจะกลายเป็น e36 ซึ่งข้างหน้าเนี่ยพอได้แต่หลังใส่แล้วมันจะยกยกย่องย่อง feeling ยังไงนะพี่ feeling ยังไงนะใส่36มันจะแบบโดดๆดีดๆอ่ะ
ฮะโดนโดนดีๆฮะ
stroke มันไม่ได้แล้วก็พอใส่สปริง standard ก็จะโยกเลย
ครับ
ก็จะไม่ตอบโจทย์ลูกค้าก็เลยทำให้พี่จัดการซ่อมซึ่งพี่ทำอะไรบ้างครับตัวโช้ค
ก็ทั่วไปครับเพลินตอนนี้เราประกอบเสร็จแล้วมันก็เลยไม่เห็นก็ มันก็เป็นโช้คธรรมดาไม่ได้มีอะไรก็เปิดมาเปลี่ยนซีลวาล์วต่างๆแล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันใหม่
ก็คือเก็บรั่วซึม
แต่ว่า อ่า
เปิดมาแล้วก็เช็ควาล์วเช็คชินต่างๆข้างใน
ครับ แต่ตัวนี้จากที่ทำมารอบแรกอ่ะ มันจะค่อนข้างนิ่มนิดนึงแรงดันของโช้คหลังจะค่อนข้างนิ่มมาก
ไม่ถูกใจพี่อีทว่างั้น
ผมก็เลยปรับเพิ่มให้ใหม่แล้วถ้าวัดเป็นหน่วยอ่ะก็ตอนแรกอ่ะวัด rebound มันอยู่น่าจะประมาณสัก5 กิโลมั้งตอนนี้ผมก็ปรับมาเป็นประมาณสัก10 กิโลละ
อ่ะกันเพื่อนๆที่ดูแล้วงง5
เป็นการรับ
กิโล10 กิโลนี่กิโลอะไรก่อน
<laughs> เป็นการหน่วยวัดคร่าวๆนะคุณนะมันก็ไม่ได้ว่าเป็นการวัดที่แบบว่าทางหลักการสักเท่าไหร่
คร่าวๆ ประมาณนั้นแล้วนี่เราปรับขึ้นมาให้ตึงขึ้นนิดนึง
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเทียบกับ standard เราก็ไม่เคยวัดจริงๆนะว่ามัน
ใช่เพราะว่าเรายังไม่มีโช้คต้นฉบับ
กี่กิโล ที่มันไม่เสียด้วยนะ <laughs> เพราะว่ามันเลิกขายแล้วด้วยแล้วก็เลยไม่มีต้นฉบับ
<laughs> ก็จริงๆประมาณ10แต่ว่าถือว่าตัวเลขตัวนี้ไม่มาตรฐานเลยนะคือเหมือนกับว่าจากชุดเนี้ยที่เราเจอปัญหาแต่ว่าถ้าเป็นชุดอื่นจริงๆอ่ะตัวเลขอ่ะที่เราวัดกันอ่ะ bump กับ rebound อ่ะจะอยู่ใน range ที่ประมาณสัก30-40เลยนะถ้าเป็นรถ standard ทั่วไปอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ในส่วนของโช้คอัพนะใครจะไปผสมกับไอหน่วยของสปริงนะสปริงจริงๆเนี่ยมันจะประมาณ
ใช่ โอเค
8K 9K ก็แข็งหัวพงกแล้วแต่นี้เราพูดถึงโช้คอัพซึ่งจะเป็นการวัดที่อีบอกแล้วว่าเราเล่าให้ฟังเนี่ยมีตัวเลขเพื่อที่จะได้เห็นภาพง่ายๆ
<laughs> นะฮะ อ่าฮะ เราจะได้รู้
แล้วนอกจากที่ซ่อมโช้คแล้วแก้รั่วซึมแล้วเปลี่ยนน้ำมันแล้วเปลี่ยนซีลแล้วก็พี่อีทเปลี่ยนอะไรอีกครับ
ครับแล้วก็มีกันกระแทกกันฝุ่นก็ปกติทั่วไปใช่
ตามสูตรเรียกว่าเป็นมาตรฐานของการเปลี่ยนโช้คก็คือจะมีชุดประกอบ
ครับผม ใช่
ก็ส่วนใครที่จะมีพวกโช้คที่เป็น rare item อย่าง Z3 คันนี้ที่ไม่มีขายแล้วจะเอา36มาใส่ก็ไม่ถูกจริตหรือว่าเป็นพวก
ครับ
โช้คไฮดรอลิก CL 500นี่รู้อีกคันหนึ่งโช้คไฟฟ้าต่างๆ E-Coupe ที่เป็น07ที่เป็นไฟฟ้า
ครับ ครับ
พวกนี้มาหาพี่ได้หมดเลย
ได้
สามารถซ่อมสามารถ service ได้ โอเวอร์ฮอนโช้คอัพ4ตัวราคาเบาๆเพียง 6,000 บาทนะฮะจะเป็นหนักส่วนอื่นๆคือยางเบ้าโช้คอัพหน้าฟองน้ำโช้คอัพหน้ากันฝุ่นกระแทกและเบ้าโช้คอัพหลังทำให้ทั้งหมดนั้นจบไปทั้งสิ้น 15,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าครับกับการเก็บงานโช้คทั้ง4ต้นในราคานี้ ส่วนของภายในนะครับก็มาถึงผมเนี่ยท่านที่ขับทดสอบดูภายในอย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิปคือมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักก็เดี๋ยวเราเอาไปให้ช่างก๊อต AT Car Interior ตรงวัชรพลจัดการตรวจสอบดู จากการตรวจสอบพบว่าคอนโซลหน้าเนี่ยแทบจะหลุดเป็นชิ้นๆ ซึ่งอาการเนี่ยเคยซ่อมมาแล้วนะครับ มีรอยกาว มีรอยซิลิโคน มีรอยพยายามซ่อมจากด้านนอก ซึ่งบอกครับถ้าซ่อมจากด้านนอกโดยไม่ถอดคอนโซลออกมา มันจะไม่ค่อยจบ นอกจากนี้ตัวหูรัดสาย seat belt ที่เก้าอี้ก็หัก มือจับที่ประตูก็หัก แล้วเหมือนเคยพยายามซ่อมมาแล้ว เช่นเดียวกัน ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใจครับ รถรุ่นนี้ปีนี้มันก็แตกหักตามอายุการใช้งานอยู่แล้ว ในส่วนของคอนโซลนั้นช่างก๊อตรื้อชุดใหญ่ฮะออกมาเป็นชิ้นๆ แล้วก็ประกอบซ่อมติดกาวยาแนว ดาม เรียกว่าทำทุกวิถีทางให้คอนโซลนั้นสนิทแนบแล้วก็แข็งแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นพ่นสีเก็บทั้งหมดประกอบกลับเข้าไปใหม่ เฉพาะคอนโซลเนี่ยใช้เวลาไปประมาณ 20 วัน จากนั้นก็มาไล่รื้อแผงข้างออกมา ซ่อมในจุดที่หัก ดามในจุดที่ไม่แข็งแรงพ่นสีประกอบกลับเข้าไปใหม่ ถัดในส่วนของตัวเบาะเนี่ยตัวเบาะจะเป็นแบบหนังผสมผ้า ซึ่งผ้าตรงกลางเบาะเนี่ยเริ่มรุ่ยแล้วก็มีเป็นเรียกว่าด้ายขาดนะครับด้ายรันออกมาคุยท่านเจ้าของแล้วเนี่ยท่านเจ้าของอยากจะเก็บเดิมไว้ ก็เลยให้ช่างก๊อตเนี่ยช่วยค่อยๆไล่เรียงเส้นให้มันถูกต้อง แล้วก็ติดกาวเอาเรียกว่าพอแก้ไขได้เบื้องต้น ก็เรียกว่ายังพอถูไถไปได้ นอกจากนี้พวงมาลัยที่ดูทรุดโทรมหัวเกียร์ที่ดูทรุดโทรมถุงเกียร์ที่ดูเก่าแล้วก็จัดการหุ้มหนังใหม่ทั้งหมด เบ็ดเสร็จซ่อมคอนโซลหน้าเก็บงานแผงประตูหุ้มหนังใหม่นั้นจบไปทั้งสิ้นเพียง 13,900 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ด้วยความที่เป็นรถอายุเยอะนะฮะ <laughs> รถสะสมพวกนี้เนี่ย ก็จะมีปัญหาโอละพ่อบ่อยๆ แล้วก็เรียกว่าเกือบเกือบทุกๆคันแล้วกัน คันนี้ก็เช่นเดียวกันครับทำทุกอย่างเสร็จเกือบหมดแล้วกำลังจะเตรียมแบบทำ car detailing นะฮะฟอกนู่นฟอกนั่นฟอกนี่ขัดสี ส่งให้กับท่านเจ้าของรถ <laughs> อยู่ๆรถเร่งไม่ออกครับเร่งแล้วสะดุดตึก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 แต่ปล่อยไหลเครื่องนิ่งนะ แต่เติมคันเร่งปุ๊บไม่ได้เลยมีเสียงดังเลย แล้วก็หน้าปัดไฟโชว์ครับเสร็จแล้วแอร์ตัดแอร์ไม่เย็น <sighs> เดี๋ยวเราเอาไปแก้กันต่อนะฮะเดี๋ยวไปเก็บงานก่อน
3 days later.
ก็หลังจากตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ สรุปแล้วนะฮะลิ้นเร่งเสีย1ชิ้น แล้วก็ตัวกล่องวาล์วควบคุมเสีย แล้วพอเปลี่ยนลิ้นเร่งกับเปลี่ยนวาล์วควบคุมแล้วเนี่ยรถอาการดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามีอาการเพิ่มเติมมาคือมันมีไฟโชว์ที่มันแปลกประหลาดบางทีไฟเครื่องโชว์บางทีไฟน้ำมันเครื่องโชว์บางทีไฟVCR อะไรไม่รู้โชว์ บางจังหวะผมสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ติดก็งงอยู่นะฮะรื้อไปรื้อมารื้อมารื้อไปสรุปแล้ว โดนครับโดนกล่อง ECU ไปอีก <laughs> 1ใบซึ่งคุณนนท์เนี่ยหามือสองแล้วก็มาโปรแกรมใส่ให้เรียบร้อย รถอายุอย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องค่อนข้างปกตินะครับที่มันจะมีอาการใหม่ๆอาการแปลกๆที่หลายๆอย่างเนี่ยจะเสื่อมเสียอายุตามการใช้งานบ้างมันไม่ได้เกี่ยวกับเลขไมล์นะครับมันเป็นที่อายุของพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไร ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจกับเขาก่อนแต่สุดท้ายทุกอย่างมันสามารถแก้ไขได้แล้วก็แก้ไขได้ในราคาที่ไม่ได้โหดร้ายมากนัก
ตัวกล่อง ECU พร้อมกับลงโปรแกรมเนี่ยเพียง 9,500 บาทเท่านั้นเองครับ เปลี่ยนวาล์วท่อ ID แล้วก็ตัวลิ้นเร่งนั้นสรุปไม่ได้เปลี่ยนครับถอดคืนกับอู่ไป แต่ปัญหาที่สตาร์ทติดยากนั้นจัดการเปลี่ยนแต่สตาร์ทไปอีก 1 ตัว งวดนี้จบไปทั้งสิ้นเพียง 20,000 บาทถ้วน
A few moments later.
ออกจากอู่มา <laughs> ยังไม่ทันถึงบ้านไฟ EML ครับโชว์อีกแล้วครับไฟเดิมแล้วก็เครื่องมีอาการกระตุกเร่งไม่ออกเหมือนตอนแรกเลยนะฮะก็ กลับไปอู่คุณนนท์ใหม่นะครับรอบที่3นะฮะกับคันนี้ แล้วก็มาขับทดสอบคราวนี้เนี่ยได้วิ่งแบบค่อนข้างยาวเพราะตอนแรกๆเนี่ยจะขึ้นรถสไลด์ซะเยอะนะครับวันนี้ได้ขับทดสอบแบบหนักๆยาวๆปุ๊บเนี่ย ผมว่าท้ายรถเนี่ยมันมีเสียงแบบวิดวีดวิดวิดเหมือนมีรถเมล์อยู่ข้างๆตลอดเวลาแต่พอยกคันเร่งแล้วเนี่ยเสียงเงียบพอกดคันเร่งเติมต่อปุ๊บเสียงรถเมล์มาเลย อยู่ด้านหลังเดี๋ยวคงจะต้องไปลองไล่กันดูเพิ่มเติม
ก็วนกลับไปอู่ใหม่เพื่อทำการตรวจเช็คเรื่องไฟ EML แล้วก็ตัวเสียงดังที่ท้ายรถ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารอบที่5หรือ6ไม่รู้ที่กลับมาแก้อาการแต่ว่าวันนี้น่าจะจบครับเพราะว่าตอนนั้นเปลี่ยนนะเปลี่ยนวาล์วคุมรอบเดินเบาเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนอะไรไปเอาออกไปขับเนี่ยก็ยังไฟ EML โชว์อยู่ กลับมาอีกรอบครับนี่คุณนนท์ลงมือเองครับลุยไล่ไฟใหม่ทั้งหมดซึ่งก็สุดท้ายก็เปลี่ยนรีเลย์ไปอีก1ตัวนะครับเพราะว่าของเก่าเนี่ยอาจจะเสื่อมสภาพด้วยความเก่าด้วยอายุแหละมันก็เลยจ่ายไฟไปบ้างจ่ายไฟไม่ได้บ้างหรือว่าไฟจ่ายไปเนี่ยค่าไม่ได้เพราะว่าสตาร์ทขับไปเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายคือเขาไม่ได้เป็นตลอดเวลา และอาการการเร่งที่ผมขับเนี่ยก็คือว่า ออกตัวเร่งเนี่ยสะดุดบ้างแต่พอลอยๆไหลๆวิ่งไปเนี่ยรถก็วิ่งได้นุ่มนวลดีบางจังหวะติดไฟแดงออกตัวไปอ่ะก็นิ่งปกติเรียกว่าอาการเนี่ยไม่คงที่สุดท้ายก็ปิดรีเลย์ครับ
ในส่วนของรีเลย์แก้ไขอาการไฟโชว์รถสะดุดนั้นก็คุณนนท์ไม่ได้คิดเงินครับ หันกลับมาไล่ในส่วนของเสียงวืดวืดวัดวัดที่ช่วงล่างหลังกันบ้าง
ไม่ยินเสียงเลย ระวังร้อยไหน นี่ข้างนี้ ข้างซ้ายใช่ไหม
เสียงอะไรนะ
ล้อซ้าย
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย
ไหนพี่เน่งไปไหนอ่ะ นะเหยียบเบรกเหยียบเบรกอ่ะ
จัดการไล่เฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนเฟืองท้ายมือ2เข้าไปเปลี่ยนบูชเฟืองท้ายแล้วก็อัดบูชเฟืองท้ายใหม่รวมถึงไล่ซีลเพลาข้างก็เรียกว่าชุดเฟืองท้ายนั้นแก้ไขไปทั้งหมด วิ่งแล้วเนี่ยเสียงเบาลงเยอะแต่ยังแอบมีเสียงนิดๆก็จัดการไล่เปลี่ยนลูกปืนหลังซ้ายขวาไปแล้วก็เจียจานเบรกเพิ่มไปด้วยงานนี้จบไปทั้งสิ้น 24,210 บาท และก็ต้องสารภาพว่าทางอู่คุณนนท์นั้นพยายามแก้ไขเต็มที่แล้วครับ เสียงน่ะไม่ได้หาย 100% แต่สิ่งใดๆที่ขยับได้และหมุนได้ทางท้ายรถนั้น แก้ไขไปหมดแล้วครับ ก็ต้องลองขับอย่างนี้ไปก่อน รอให้อาการมันชัดกว่านี้ แล้วค่อยแก้ไขเพิ่ม
จบไปอีกหนึ่งเรื่อง ห้าหกรอบอ่ะสถานีต่อไปครับ
ใช้บริการคุณนก Sound Station จัดการติดฟิล์มครับ ซึ่งตัวนี้เป็นหลังคาผ้า ด้านหลังเนี่ยไม่ใช่กระจก จะเป็นพลาสติกใส ซึ่งติดฟิล์มไม่ได้นะฮะ ก็จัดการติดฟิล์มอยู่เพียง 3 ด้าน คือประตู 2 บาน แล้วก็กระจกบังลม บานหน้า ก็เลือกใช้เป็น 3M Ceramic Ultra Clear 60% ทั้ง 3 บานครับ ในราคา 9,500 บาท ในส่วนของตัวถังนั้นตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่มีอะไรมากมายนัก อาจจะมีขนมงขนแมวบ้าง ดังนั้นเราข้ามไปไม่ต้องทำสี เพียงแต่ตัวล้อนั้นมีร่องรอยประสบการณ์ชีวิตหลายจุด ก็จึงนำไปใช้บริการกับเมนิสาซ่อมล้อตรงมอเตอร์เวย์จัดการ restore ล้อ ซึ่งล้อ 2 ชิ้นแบบนี้จะต้องเป่าไฟ ไล่สี และหมุดที่เป็นพลาสติกเนี่ยจะละลาย พอตรงกลางทำสีด้านข้างปัดเงาเสร็จแล้ว ก็จะต้องย้ำหมุดใหม่ ซึ่งผลงานที่ได้ก็สวยงามเหมือนเคยตามมาตรฐานของร้านเมนิสา ซึ่งจบไปเพียง 6,800 บาท จากนั้นก็นำไปปิดจบที่บีคลีนกรุงเทพกรีฑาซอย 7 จัดการซักพรมทำความสะอาดให้เรียบร้อย ไฟหน้าที่มีร่องรอยก็จัดการขัดลบรอยแล้วก็เคลือบ UV ตัวสีอย่างที่บอกมีรอยขนแมวก็จัดการขัดสีลบรอยชักเงา ฝาท้ายฟอกทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดนั้นจบไปทั้งสิ้น 9,500 บาท ก็เจ้า Z3 คันนี้นะฮะจบออกมาสวยๆนั้นอยู่กับผมมาตั้งแต่เดือน 8 มาส่งมอบรถได้เอาเดือน 12 ก่อนจะปิดยาวปีใหม่ ปั้นไปทั้งสิ้น 154,560 บาท พยายามเก็บงานส่วนต่างๆ ไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในจุดที่เราพบเจอ แต่ณวันนี้รถสมบูรณ์เท่าที่เราจะทำได้ อนาคตมีอะไรเพิ่มเติมค่อยนำกลับมาแก้ไขเอาครับเพราะว่ารถอายุประมาณนี้นั้นมันจะมีหลาย ๆ อย่างที่เราไม่สามารถทำ pre-safe ได้ เพราะถ้าเราเริ่มแกะอะไรขึ้นมาปุ๊บที่เหลือมันจะเสียตามมาเป็นขบวน ต่างกับการปั้นรถยุคปีใหม่ ๆ ที่เราสามารถรื้อไล่เป็น pre-safe ได้ เนื่องจากวัสดุอุปกรณ์นั้นยังไม่ได้เสื่อมกรอบตามอายุการใช้งานเท่ากับรถปีเก่า อย่างเรือนไมล์เนี่ยต้องสารภาพว่ามีอาการเรือนไมล์เข็มไม่ขึ้นบ้างนะครับ ผมนำไปให้ช่างเนี่ยช่วยถอดดู ก็แก้ไขเบื้องต้นเอาแบบพอให้เข็มขึ้นได้จุดนี้เนี่ยช่างไม่ได้คิดตังไป อันนี้ก็ยกผลประโยชน์ให้กับท่านเจ้าของรถ แต่ถ้าเกิดเอากลับไปใช้แล้วเข็มไม่ขึ้น งานนี้จะต้องรื้อชุดใหญ่ละ ซึ่งจุดเข็มเรือนไมล์นั้นผมมองว่ายังพอใช้งานได้ เพราะว่าเข็มน้ำมันเข็มความร้อนนั้นขึ้นเป็นปกติครับ แค่เข็มความเร็วไม่ขึ้นเท่านั้น
และนี่แหละครับคือทั้งหมดนะครับของการปั้นเจ้า Z3 สวยๆสีบรอนซ์หลังคาแดงที่จะบอกว่าโอ้โห วิ่งเข้าออกกับอู่เนี่ยเยอะมากๆ แต่สุดท้ายก็สามารถเก็บแก้เก็บกู้มาได้เนี่ยหนึ่งงบประมาณที่ไม่ได้รุนแรงครับจบไปทั้งหมดเนี่ยแสนกว่าบาทก็ต้องบอกว่าโชคดีที่ตัวถังนั้นค่อนข้างสวยสีเสือเนี่ยเขาทำมาดีหลังคาคันนี้เนี่ยรอดผมไม่ต้องเบิกจากอเมริกามาใส่ให้เหมือนคันที่แล้ว ส่วนการขับขี่อันนี้แน่นอนครับเพราะว่าเป็นรถเปิดประทุนเป็น convertible เป็นหลังคาผ้าใบเนี่ยการเก็บเสียงต่างๆขับไปไหนมาไหนมอเตอร์ไซค์ยืนคุยกันคือเราได้ยินหมดเลยทุกๆอนูรอบๆตัวเรานั้นเรียกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอย่างแท้ทรู แต่ต้องบอกว่าเป็น roadster ที่ขับสนุกขับแล้วได้ feeling และที่สำคัญรถทรงนี้ขับไปไหนบอกเลยครับโคตรเท่ ส่วนคลิปหน้าเราจะเอาอะไรมาเล่าเราจะมีงานปั้นอะไรแปลกๆมาให้ดูหรือเราจะมีความรู้อะไรมาฝากก็ฝากติดตามกันไว้ครับทุกวันจันทร์และพฤหัสเวลา 2 ทุ่มทางช่องพี่อาร์ตเหมือนเคยส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละสวัสดี บาย